สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะไปช้อปปิ้งนะคะที่เกียวมุซุปเปอร์ค่ะ ก็เป็นซุปเปอร์ราคาถูกนะคะ แล้วก็มีของไทยๆขายค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรเราก็ได้อะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เกียวมุซุปเปอร์แล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
いやいや。
ซูเปอร์นี้นะคะก็เป็นซูเปอร์ราคาถูกนะคะ แล้วก็มีของเยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะของไทยๆค่ะ พวกผักผลไม้ก็ถูกนะคะ เนื้อสัตว์ก็ถูกมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ
はるちゃん、はるちゃん、はるちゃん。うんうん、いいよ、いいよ。มาดูนัดต่อเหรอ นัดต่อ ถูกมากนะคะ55 เยน
วันนี้นะคะตั้งใจจะมาซื้อขาหมูแล้วก็พวกตีนไก่นะคะ นี่ค่ะก็เจอแล้วนะคะ มีเยอะมากๆนะคะ ก็จะมีพวกหูหมูหรือว่า กระดูกหมูอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นพวกหมูสามชั้นค่ะ
อันนี้เป็นหมู
มาที่นี่นะคะ ก็จะมีของที่ตามซูเปอร์ธรรมดาเขาจะไม่ค่อยขายกันนะคะ มาที่นี่ก็จะมีครบเลยค่ะ
ต้มข่า อ๋อมัสมั่นมัสมั่น
面白い、スープだ。
อืม
何が美味しい？
ไรซุปนะปะปะนะ
安いからスープだ。
いいよ。
トムカーはこれは辛くない。
辛くない。ต้มข่าちょっと酸っぱい。
酸っぱい。
酸っぱい嫌いでしょ。แต่อร่อยนะปะโคโคนัท อันนี้ก็จะเป็นพวกของแช่แข็ง
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกของแช่แข็งนะคะ ก็จะมีพวกยากิโทรินะคะ คาราอาเกะค่ะ แล้วก็พวกของทอดอะไรที่เป็นพวก หอยนางรมทอดนะคะ ก็จะเป็นพวกแช่แข็งตรงนี้ค่ะ
これ何
ยากิโทรินะคะ 50 ไม้นะคะ
กะเพรา 辛くない
ก็ตกประมาณ 1,000 กว่าเยนนะคะ
ฟรายไหมป่ะ
ถูกมากๆค่ะ
ไหนมีเสร็จกะเพรา
ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นซุปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสผัดกะเพราสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ Mama ไม่ได้ซื้อมานะคะ เพราะที่บ้านก็มีกะเพราอยู่นะคะ ก็ใช้เป็นแบบกะเพราสดๆที่บ้านแทนค่ะ
หมู เอาไปให้ลูกหนึ่งถุง อันนี้ที่ซื้อนะคะ มีขาไก่ คุกกี้เนี่ยโอเคค่ะกัด พี่ยอกัด อืมใช่ได้ค่ะ ให้อดูก่อนลูกให้ เออดู <laughs> อดูช่วยแม่เหรอคะ <laughs> เดี๋ยวแม่ซื้อ coconut กับ coconut とこあるな。เจอแล้วนะคะ มาลูจ้า <laughs> มาก่อนแล้วก่อน ของเยอะมาก อุ๊ย อันนี้ของไทยนะคะ
อันนี้นะคะก็เป็นนมอัลมอนด์นะคะ จากประเทศบ้านเรานะคะ มีขายด้วยค่ะ ก็ประมาณ 300 เยนนะคะ ก็ตกกล่องละ 100 บาทค่ะ คลิปนี้นะคะก็พาทุกๆคนนะคะไปซูเปอร์ราคาถูกมานะคะ ที่เกียวมุซุปเปอร์นะคะ หวังว่าคงจะชอบคลิปนี้กันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ